สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 เขียนโดยดร.เสรี วงศ์มณฑามานำเสนอครับ ชื่นชมได้แต่อย่าเข้าใจผิด หลังจากที่สสพรรคก้าวไกล ไม่สามารถอ่านตัวเลขหลัก 100 ล้าน ในการอภิปรายเรื่องงบประมาณ ก็มีเสียงเยาะเย้ยถากถางจากคนที่ไม่ชอบพรรคก้าวไกลเป็นจำนวนมาก ข้อความต่างๆที่โพสต์กันในรูปแบบต่างๆที่เทคอินโฟกราฟิกแบนเนอร์และการ์ตูนการเมือง กลายเป็นไวรัลเต็มพื้นที่โซเชียลมีเดียต่างๆเจ้าตัวออกมาขอโทษและอธิบายว่าที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะนอนน้อยและมีอาการเป็นโรคซึมเศร้า แทนที่จะได้รับความเห็นใจจากคนที่ไม่ชอบพรรคก้าวไกลเป็นทุนอยู่แล้ว ก็มีข้อความโพสต์ไล่เธออีกว่า ถ้าหากว่าเป็นโรคซึมเศร้า ไม่พร้อมที่จะทำหน้าที่สสก็ลาออกไป บางคนกล่าวข้อความเสียดายที่เธอไม่เป็นลูกไม้ที่หล่นใต้ต้น ปู่ของเธอเป็นนายกรัฐมนตรี ที่เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า แม้จะมีเรื่องของการทุจริตในคณะรัฐมนตรีที่เรียกขานกันว่าบุฟเฟ่แคบิเนต ที่แปลว่าต่างคนต่างหากินกันเองเหมือนการไปกินบุฟเฟ่ แต่ก็ต้องถือว่าปู่ของเธอมีผลงานด้านเศรษฐกิจที่เป็นคุณกับประเทศ ส่วนพ่อของเธอนั้นเป็นนักการเมืองคุณภาพคนหนึ่ง เป็นผู้ที่แสดงความคิดเห็นและชี้นำทิศทางการพัฒนาการเมืองของประเทศที่ดีๆหลายเรื่อง ยิ่งไปกว่านั้น ย่าของเธอได้รับการอุปถัมภ์เลี้ยงดูและส่งเสียให้มีการศึกษาระดับสูงในต่างประเทศจากพระราชวงศ์ชั้นสูง ทำให้มีชีวิตที่เจริญก้าวหน้ามาโดยตลอด จนได้เป็นภรรยานายกรัฐมนตรีและได้รับพระราชทานเครื่องราชเป็นถึงท่านผู้หญิง แสดงให้เห็นว่าย่าของเธอได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระราชวงศ์เป็นล้นพ้น แต่เธอกลับเข้ามาทำงานการเมืองสังกัดพรรคที่เป็นปรปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ ในลักษณะเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากการชี้แจงและการขอโทษของเจ้าตัวและไม่ได้รับการยอมรับจากคนที่ไม่ชอบพรรคก้าวไกลแล้ว ชาวด้อมส้ม ยังออกมาแก้ตัวที่ทำให้เกิดวาทะกันระหว่างคนที่ไม่ชอบก้าวไกลกับด้อมส้ม สาระของวิวาทะที่ว่านี้ก็คือ ด้อมส้มออกมาแก้ตัวว่าที่เธอไม่สามารถอ่านตัวเลขหลัก100 ล้านได้ถูกต้อง ก็เพราะเธอเป็นนักเรียนนอกมาตั้งแต่เด็ก ที่เป็นการปล่อยไก่อย่างแรง ทั้งนี้เพราะเจ้าตัวจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยมหิดล เพียงแต่เป็นโปรแกรมนานาชาติเท่านั้น เธอไปเรียนเมืองนอกตอนเรียนปริญญาโท และการเรียนอ่านตัวเลขนั้นก็สอนกันตั้งแต่ระดับประถมศึกษา อ่านผิดครั้งแรกพอจะเป็นที่เข้าใจได้ แต่ผิดหลายครั้งจนล่ามภาษามือแปลไม่ได้ และมีคนข้างๆกระซิบบอก ก็บอกผิดอีก เป็นการช่วยกันปล่อยไก่จนจะหมดเล้า อีกเรื่องที่ด้อมส้มพลาดในการสร้างวิวาทะครั้งนี้คือ การท้าคนที่เยาะเย้ยถากถางสสคนที่อ่านตัวเลขหลัก100 ล้านไม่ได้ก็คือ การท้าคนที่ด้อยค่าสสคนที่ว่าให้มาพูดภาษาอังกฤษแข่งกับสสคนที่ว่านี้ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาคิดว่าการพูดภาษาอังกฤษเก่งนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญมากอย่างยิ่งยวด มิน่าเล่า ในช่วงที่ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี พวกเขาจึงด้อยค่าลุงตู่ว่าไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เวลาแสดงวิสัยทัศน์ หรือแสดงปาฐกถาในเวทีโลกก็จะพูดเป็นภาษาไทย แล้วใช้ล่ามแปลเป็นภาษาต่างๆ ตามความต้องการของผู้เข้าร่วมประชุม เหมือนกับผู้นำหลายชาติ ที่ด้อมส้มพูดแบบนี้ทำให้เรารู้ว่าที่เขายกย่องแดดดี้นายกว่าวของเขานั้น เพราะเขาเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ดี ใช้ศัพท์สูง ไวยากรณ์ถูกต้อง และพูดได้คล่อง แต่อยากจะแนะนำด้อมส้มว่าเก็บไก่ไว้ในเล้าบ้างเถอะ อย่าเพิ่งปล่อยออกมาทั้งหมด เพราะการทำหน้าที่สสของสมาชิกพรรคก้าวไกลยังมีเวลาอีกนาน อาจจะมีไก่ที่จะต้องปล่อยอีกในวันข้างหน้า อย่าหาว่าสอนเลยนะ แต่อยากให้ข้อคิดในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการเก่งภาษาอังกฤษกับความสามารถในการเป็นคนทำงาน ที่มีความสำริดที่โดดเด่นและน่ายกย่อง ดังนั้นอย่าสรุปง่ายๆในการโยงความเก่งภาษาอังกฤษกับความเก่งการทำงาน เพราะมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เรื่องความเก่งภาษาอังกฤษและการทำงานให้เกิดความสำริดคือเป็นคนทำงานเก่งนั้นมีทั้ง 4 ประเภทคือ 1. คนเก่งภาษาอังกฤษและทำงานเก่ง 2. คนเก่งภาษาอังกฤษแต่ทำงานไม่เอาไหน 3. คนไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่ทำงานเก่งมีความสำริดอย่างโดดเด่น และ 4. คนไม่เก่งภาษาอังกฤษและทำงานก็ไม่เก่ง คนที่ผู้คนมักจะยกย่องว่าเก่งภาษาอังกฤษก็คือ คนที่พูดด้วยสำเนียงที่เหมือน native speaker ทั้งนี้เพราะไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่ประถมหรือมัธยม แต่ก็ยังมีคนเก่งภาษาอังกฤษอีกประเภทหนึ่งที่ไวยากรณ์ดี ศัพท์ดี อ่านคล่อง พูดคล่อง แต่สำเนียงไม่เหมือน native speaker ทั้งนี้เพราะไปเรียนต่างประเทศหลังจบปริญญาตรี หรือจบปริญญาตรีด้านภาษาอังกฤษจากคณะอักษรศาสตร์ ศิลปศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ หรือมนุษยศาสตร์ แต่ไม่เคยไปต่างประเทศ คนพวกนี้ภาษาอังกฤษดี ทั้งไวยากรณ์ การใช้ศัพท์ การอ่านที่คล่อง เขียนบทความ เขียนรายงาน เขียนจดหมายได้สวยงาม บางทีก็เหนือกว่าเจ้าของภาษาที่ไม่เก่งไวยากรณ์ด้วยซ้ำ มีการพูดที่คล่องไม่ติดขัด แต่สำเนียงอาจจะไม่เหมือนเจ้าของภาษา แต่จะมีการออกเสียงการอ่านที่ถูกต้องว่าจะเน้นพยางค์หน้า พยางค์กลาง หรือพยางค์ท้าย เสียงสระถูกต้อง อ่านพยัญชนะผสม เช่น ch ออกเสียงเป็น k รู้ว่าพยัญชนะบางตัวก็ไม่ต้องออกเสียง เช่น t ท้ายคำหลายคำ และตัว h ที่เป็นพยัญชนะต้นในหลายๆคำ ลองทบทวนดูดีๆว่า เราเคยเห็นคนไทยที่จบปริญญาเอก แต่ไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศจนจบปริญญาตรีในประเทศไทย พูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าคนที่จบจากประเทศที่พูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน แม้ว่าจะขาด intonation การออกเสียงที่ต้องเน้นให้ถูกพยางค์ แต่ vocabulary ศัพท์ที่ใช้ grammar structure โครงสร้างประโยคตามหลักไวยากรณ์ บ่งบอกให้เห็นถึงความสามารถและทักษะทางด้านภาษาอยู่ในระดับสูง คนที่เขาเข้าใจการเรียนภาษาและจิตวิทยาภาษาศาสตร์ เขาฟังคนที่อวยคนเก่งภาษาอังกฤษโดยไม่สนใจทัศนคติ อุดมคติ จุดยืนทางการเมือง และฝีมือในการทำงาน เขาอาจจะสมเพชคนที่อวยคนเก่งภาษา โดยไม่พิจารณาความเป็นตัวตนของเขาในด้านอื่นๆที่ผ่านมา แดดดี้ของด้อมส้ม ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากที่พูดภาษาอังกฤษสำเนียงดี ศัพท์สูง และพูดจาคล่องไม่ติดขัด ให้สัมภาษณ์ก็ดูดี แถลงข่าวก็ดูดี แสดงปาฐกถาก็ดูดี แต่ถ้าจะพิจารณาเรื่องการทำงานแล้ว แดดดี้ที่ไม่เคยทำงานอะไรที่ประสบความสำเร็จ เรียนเก่งก็จริง แต่บริหารธุรกิจล้มเหลว แต่ก็ยังมีคนเชิญให้เป็นผู้บรรยายบ้าง แสดงปาฐกถาบ้าง หลายเรื่องเป็นเรื่องที่สวนทางกับชีวิตจริงของเขา เช่นการทำธุรกิจให้สำเร็จ หรือการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น คนที่ติดตามประวัติความเป็นมาของเขา ก็อาจจะตั้งคำถามว่าทำไมจึงมีการเชิญเขาไปพูดเรื่องต่างๆเหล่านี้ ต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนหน้าตาดี ดังนั้นเวลาที่เขาพูดอะไรจะดูเป็นการพูดจาหล่อๆ เท่ๆ ยิ่งถ้าเป็นการพูดภาษาอังกฤษด้วยแล้ว ความคล่องและสำเนียงของเขาก็ยิ่งจะทำให้ด้อมส้มปลื้มมาก จนเกิดค่านิยมว่าคนพูดภาษาอังกฤษดีคือคนเก่ง คิดแบบนี้เป็นการสรุปที่ง่ายเกินไป เป็นการโยงที่ไม่อาจถูกต้องเสมอไป พวกเขาไม่คิดเรื่องที่คำพูดของเขาหลายๆเรื่องเป็นเรื่องโกหกบ้างเลยหรือ พวกเขาไม่รู้บ้างหรือว่าวาทกรรมที่ฟังดูดีทั้งหลาย ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนั้น เขาลอกมาจากที่นั่นที่นี่ แต่ไม่มีการให้เครดิตแก่บุคคลต้นตอ มันน่าเป็นห่วงกับตรรกะเช่นนี้ของด้อมส้ม แค่คนที่พูดภาษาอังกฤษดีโดยไม่มีผลงานอะไรเป็นที่ประจักษ์ แต่มีคนนิยมจนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรี ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยดร.เสรี วงศ์มณฑา มานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ